สวัสดีครับ รถบ้านคุณฉัตรชัย YouTube นะครับ วันนี้เนี่ยผมขอนำเสนอรถ ยอดนิยมราคาไม่แพงเป็นรถยุโรปนะครับ BMW Series 3 318i สาขาไวโจ แล้วก็โห ขับได้ทั้งวัยรุ่นทั้งมีอายุนะครับ เป็นรถที่คุ้มมากเป็นสีน้ำเงินนะครับแม็ก16 Multi Function Airbag 6 ใบ มาพร้อมความปลอดภัยนะ น่าใช้มากๆนะครับ เป็นรถที่ยุโรปมีความแข็งแรงราคาไม่แพง โอ้โห ผมดูแล้วลดราคา 2 ล้านกว่าเหลือ 315,000เท่านั้นเองนะครับ ปี 2003 นะครับ มาพร้อมกับ Multi Function ภายในอุปกรณ์ครบ น่าใช้ดาวเพียงแค่ 25,000 เท่านั้นเองนะฮะ ผ่อน 6,660 72 เดือน ท่านสามารถติดต่อผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ คุณเอ๋ 0896676447 นะครับ อย่าลืมนะครับ รถบ้านคุณชัยมีแบรนด์รับประกันให้ท่านได้นะครับ แล้วรถคันนี้สภาพดีจริงๆนะครับ ตอนนี้มีแคมเปญ ฟรีประกันภัยดาวต่ำ แล้วก็ขัดเคลือบส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่นะครับ น่าใช้มากครับ ท่านสามารถชมข้อมูลเชิงลึกที่ www.chatchaihomecar.com IG Instagram ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยครับนะครับ อย่าลืมนะครับ รถบ้านคุณฉัตรชัยมีรถสวยๆดีๆ ให้ท่านได้นะครับ แล้วก็ท่านสามารถเดี๋ยวอีกนิดนึงท่านสามารถ สอบถามข้อมูลเชิงลึกที่ 0851211436 คุณหน่อยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ